อันนี้ขึ้นสูงเลยนะครับผมมาทดสอบความสูงดีดูนะครับ ทวนลมนะครับผมตอน take off สังเกตว่าเวลาเราขึ้นสูงมันก็จะ control ยาก ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าลมมันจะอยู่บนเนาะ อยู่ข้างล่างลมไม่ค่อยแรงเท่าข้างบนนะครับ ช่วงหัวค่ำเนาะแต่ถ้าตอนกลางวันลมข้างล่างมันจะแรงกว่านะ ผมจะ ขึ้นสูงนะครับถ้าขึ้นสูงนี่พยายามเล่น ทวนลมต้านลมนะครับมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นได้1 กิโลเมตรเลยนะครับผมรัศมีการเล่นเนาะ แต่เราก็ไม่เล่นถึงหรอกเพราะว่ามันมองไม่เห็น นี่เนาะ ระยะนี้ก็อยู่ประมาณ150 เมตรนะครับผมนี่ ประมาณนะครับอาจจะบวกลบ50 เมตรเลยก็ได้นะครับอันนี้เราก็ไม่รู้นะมันอยู่สูงไม่มี เครื่องวัดความสูงวัดดูก็ประมาณเอาครับผม เท่านี้ก็พอเหมาะนะครับผมเล่นสักประมาณ150 เมตร200 เมตรพอนะครับถ้าเล่นเกินนี้มันก็จะ ไกลสายตาเรามันก็จะทำให้หลงทิศหลงทางได้ครับทำให้เครื่องบินตกเสียหายได้นะครับก็เล่น ให้มันอยู่ในสายตาเราก็พอนะครับ นี่เนาะ ผมก็จะเล่นอยู่ประมาณ150 ถึง 200 เมตรพอนะครับผมเล่นเกินนี้มองไม่เห็นนะครับ นี่เนาะ จังหวะนี้ผมก็ล็อกคันเร่งไว้ประมาณ 50% แล้วนะครับ ก็พยายามแตะสติ๊กซ้ายขวาเอานะครับผม เพราะว่าบางทีเราขึ้นไปสูง มันก็จะมีลมปะทะ ทำให้ตัว เครื่องบินหรือตัวนกบังคับเรามันไปทิศทางอื่นเราก็พยายาม เลี้ยงสติ๊กซ้ายขวาไว้นะครับให้มันบินตรงที่สุด ถ้าไม่มีลมนี่ปล่อยรีโมทบินสบายเลยนะครับ เนี่ยเรามาบินต่ำๆดีกว่านะครับมัน ยิ่งขึ้นสูงมันยิ่งเก็บคอนะครับผม ต้องใช้สายตาในการมองนะ อันนี้ก็เวลาประมาณ 6:30 นะครับผม 6 โมงเย็นเนาะ เป็นนกอินทรีบังคับของทางร้าน Nik Rc Hobby นะครับผม ใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับช่วงนี้ก็ออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆนะครับผม ลูกค้า ถ้าจะสั่งสินค้าผมจะทำตามออเดอร์นะครับผมจะไม่สต็อกสินค้าเนาะ ลูกค้าก็มามัดจำออเดอร์ไว้ก่อนนะครับผมจะทำตามคิวลูกค้านะ อย่างลำนี้ก็ ออเดอร์มาประมาณ 5 วันนะครับผมก็จะทำไล่ทำตามคิวของลูกค้าที่สั่งจองเข้ามานะครับ เพราะว่ามันเป็นงาน handmade งานไทยทำนะผมมันจะไม่ใช่โรงงานเนาะ เป็นงานแบบ งานฝีมือนะครับผมงาน handmade เนาะ ประมาณนี้เรามา landing ดีกว่า โอเคครับ